ดีครับวันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องปั่นไฟดีเซลนะครับ ยี่ห้อ Kanto รุ่น KT-D7-SILENT นะครับ ตัวนี้นะครับทำกำลังไฟสูงสุดนะครับอยู่ที่ 7,700 วัตต์นะครับ กำลังเครื่องนะครับอยู่ที่ 13 แรงม้านะครับ สินค้านะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมี ประแจ 3 ชิ้นนะครับ ไขควง 1 อัน ปลั๊กตัวผู้นะครับแบบกลม 2 อันนะครับ แล้วก็ใบคู่มือการใช้งาน ตัวนี้เป็นตู้ปั่นไฟแบบเก็บเสียงนะครับใช้น้ำมันดีเซลนะครับ ช่องข้างบนตัวนี้นะจะเป็นช่องใส่น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับใช้น้ำมันดีเซลเท่านั้นนะครับแล้วก็มี มัดบอกนะครับว่าน้ำมันเหลือเท่าไหร่นะครับ ข้างหน้าตู้นะครับจะมีสวิตช์กุญแจนะครับบิดกุญแจสตาร์ทได้เลย แล้วก็มีช่องหน้าปัดบอกโวลต์หน้าปัดบอกแอมป์เบรกเกอร์นะครับ เต้าตัวเมีย 2 อันนะครับ ไฟ 220 โวลต์ ปลั๊กกราวนะครับ ตัวต่อพ่วงไฟ DC 12 โวลต์นะครับ ต่อภายในตู้นะครับจะมีแบตเตอรี่ให้ 1 ก้อนนะครับ แต่ตัวช่องนี้จะเป็นช่องใส่น้ำมันเครื่องนะครับ ต้องใส่น้ำมันเครื่องก่อนใช้งานทุกครั้งนะครับ อันนี้คือสเปคของเครื่องนะครับ เป็นตู้แบบเก็บเสียงนะครับจะมีพร้อมกับล้อ4ล้อนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองกับตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์นะครับจะลองเชื่อมให้ดู ใช้งานง่ายมากเลยครับแค่บิด โอเคครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ